คือปกติแล้วเนี่ยเราเทรด Forex นะในการถือออเดอร์ข้ามคืน มันก็จะมีค่าธรรมเนียมการถือค้างคืนอยู่แล้ว Free Swap เนี่ยมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะบางทีเนี่ยแบบบอกมาโบรกเกอร์อะชื่ออะไรมันมันเคยมีโบรกเกอร์นี้อยู่ด้วยเหรอ สวัสดีครับพบผม The Forex Man อีกเช่นเคยนะครับเริ่มด้วยประเด็นเลยนะเจ็ดโบรกเกอร์ Free Swap โอเคไหมมันมีคำถามเข้ามาว่าเทรดยาวเนี่ยนะเอ่อต้องใช้แบบว่า Free Swap ไหมหรือไม่มีไม่ Free Swap ดีหรือว่าเอ่ออยากจะเริ่มต้นเทรดได้ทุนน้อยๆนะฮะทุนน้อยๆแบบไม่อยากเอาทุนเริ่มต้นเข้าไปเทรดเยอะอยากจะเรียนรู้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอเคนะคลิปนี้มาเคลียร์กันว่ามีโบรกเกอร์ไหนบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะมันมีประเด็นเขาหลายคนนะที่อาจจะเทรดอยู่แล้วก็ส่งรายชื่อโบรกเกอร์ที่ตัวเองเทรดเนี่ยมาให้ผมดูนะว่าเฮ้ยโบรกเกอร์เนี้ยดีไหมน่าเชื่อถือไหมนะฮะซึ่งผมตอบได้เลยนะว่าผมเองก็ตอบไม่ได้แบบเต็มปากเต็มคำบางโบรกเกอร์ผมไม่เคยใช้จริงๆและหาข้อมูล research ก็ไม่เจอนะชื่อโบรกเกอร์บางชื่อเนี่ยมันแปลกมากเลยนะฮะผมไม่สามารถตอบได้นะฮะผมก็จะมาชี้เป้าแล้วกันนะเจ็ดโบรกเกอร์นะที่น่าเชื่อถือแล้วก็มีบัญชีแบบว่ามีฟังก์ชัน Free Swap นะฮะมีใบรับรองเคยผ่านหูผ่านตามาระดับหนึ่งแล้วก็มีนักเรียนของผมเนี่ยฮะเคยใช้อยู่บ้างคัดมาให้ก็อยากจะมาแบ่งปันเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะที่ดูคลิปนี้อยู่นะเอาไปลองหาข้อมูลเพิ่มเติมไม่ต้องเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะฮะฟังเอาไปแล้วก็อาจไปอยู่ใน list รายชื่อนะฮะเอาไว้เป็นเอาไว้พิจารณาแล้วกันนะที่ถ้าเกิดจะเลือกโบรกเกอร์สำหรับการเทรดใดอันหนึ่งเนาะโอเคก่อนจะเข้าเรื่องนะอีกอย่างพออีกนิดเดียวนะฮะเรามาเคลียร์กันก่อนว่าโบรกเกอร์นะฮะที่ผมคัดมาในวันนี้นะครับผมเช็คดูแล้วว่าเออฝากถอนง่ายนะฮะมีฟังฝากถอนแบบว่ามีฟังก์ชันที่แบบว่าผ่าน mobile banking เอ่อมีบัญชีฝากกับธนาคารไทยได้ฝากไวถอนไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะแล้วมี support เป็นคนไทยนี่สำคัญนะเพราะว่าเวลามีปัญหาอะไรเรื่องการฝากถอนเนี่ยจะได้แบบว่าคุยกันเป็นภาษาเดียว <laughs> คุยรู้เรื่องอะว่างั้นแหละฮะแต่ที่สำคัญทุกโบรกเกอร์ในนี้นะฮะมีบัญชี Free Swap หมดนะแต่ว่าเงื่อนไขในโบรกเกอร์อาจจะแตกต่างกันไปนะครับขอเกริ่นนิดนึงก่อนจะเข้าเจ็ดโบรกเกอร์นี้อยากจะแชร์ความรู้แล้วกันว่าไอ้บัญชี Free Swap เนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงเนาะเออผมบอกงี้แล้วกันนะฮะบัญชี Free Swap เนี่ยคือปกติแล้วเนี่ยเราเทรด Forex นะในคู่เงินต่างๆหรือว่าทองคำเนี่ยการถือออเดอร์ข้ามคืนมันก็จะมีค่าธรรมเนียมการถือค้างคืนอยู่แล้วซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะไปเป็นสิ่งต้องห้ามหรือผิดกฎกับในศาสนาอิสลามเนาะมันก็เลยมีฟังก์ชันนี้เพิ่มขึ้นมานะเช่นในมาเลเซียเนี่ยก็จะมีฟังก์ชัน Free Swap ไว้ใช้แบบอัตโนมัติเลยเพราะว่าในประเทศมาเลเซียเนี่ยประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามเนาะคนที่อาศัยอยู่ในประเทศมาเลเซียเนี่ยก็จะได้รับฟังก์ชัน Free Swap อยู่แล้วนะฮะนะมันก็จะเป็นอัตโนมัติเลยนะฮะในไทยก็เริ่มมีการเอาฟังก์ชันนี้เข้ามาใช้ในไทยเหมือนกันให้กับเพื่อนๆพี่น้องๆที่เทรดอยู่ในประเทศไทยและนับถือศาสนาอิสลามนะฮะซึ่งตอนนี้มันก็จะเริ่มแพร่หลายเนาะในทุกๆศาสนาก็เริ่มใช้ได้แล้วนะฮะโอเคไหมนี่แหละนี่คือประเด็นหลักสำคัญที่พูดนี้มันจะเป็นการแบ่งมาสองประเภทนะโบรกเกอร์ที่ Free Swap ทุกศาสนากับโบรกเกอร์ที่ Free Swap เฉพาะศาสนาอิสลามนะเห็นไหม นะผมจากเจ็ดโบรกเกอร์นะวันนี้เราจะรีวิวเจ็ดโบรกเกอร์นะฮะแต่ผมขอแบ่งเป็นสองประเภทแล้วกันเนาะสี่โบรกเกอร์แรกจะเป็น free swap ทุกศาสนากับสามโบรกเกอร์สุดท้ายเนี่ยจะ free swap เฉพาะศาสนาอิสลามนะโอเคไหมทุกคนเข้าใจเป็นเสียงเดียวกันนะเราจะได้แบบจูนกันถูกคลิปนี้นะจูนกันถูกวันนี้เราจะพูดกันด้วยสามหัวข้อนะแบบว่าเอาที่มีประโยชน์กับเพื่อนๆจริงๆนะคือเอ่อข้อหนึ่งคือฝากขั้นต่ำเท่าไหร่แล้วก็มีบัญชีประเภทอะไรบ้างแล้วก็ free swap เนี่ยมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะคุณโบรกเกอร์ผมจะพูดสามหัวข้อนี้นะลองเทียบกันดูนะฮะหมวดแรกนะฮะโบรกเกอร์ที่ free swap ทุกศาสนานะฮะโบรกเกอร์แรกชื่อว่า จี เอ็ม ไอ Market นะฮะฝากเริ่มต้น สิบห้า ยู เอส นะหรือประมาณห้าร้อยบาทนะฮะในบัญชี Standard หรือ Cent ฝากได้หมดเลยนะฮะประเภทบัญชีที่มีเปิดให้เทรดนะบัญชี Standard บัญชี Cent แล้วก็แบบ อี ซี เอ็น เนาะซึ่งรายละเอียดเนะเพื่อนไปไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะวันนี้ผมมารีวิวให้ฟังคร่าวๆเฉยๆนะครับมีบัญชี free swap นะครับโบรกเกอร์นี้นะครับทุกประเภทบัญชีเลยสำหรับใช้ได้ทุกคนนะมีบัญชี free swap ใช้ทุกคนหลากหลายสกุลเงินและไม่จำกัดจำนวนวันโอเคก็คือว่าบัญชี free swap เนี่ยเทรดได้หลายคู่สกุลเงินและไม่จำกัดจำนวนวันในการถือว่าจะต้อง free swap แค่สามวันนะโอเคไม่ใช่ จี เอ็ม ไอ Market free swap ตลอดถือไปเลยถือได้ยิงยาวๆเลยนะฮะอ่ะต่อไปโบรกเกอร์ที่สองนะฮะหลายคนอาจจะคุ้นชื่อคุ้นหูกันอยู่แล้วนะฮะโบรกเกอร์ Exness นะฮะฝากเริ่มต้นที่สิบเหรียญนะหรือมาสามร้อยกว่าบาทนะบัญชี Standard ประเภทบัญชีเนี่ยมีโหหลากหลายนะ Standard แล้วก็ Standard Cent Raw Spread นะแล้วก็ Zero แล้วก็แบบ Pro นะซึ่งมันก็ประเภทบัญชีมันก็เหมือนว่าไปมีเงื่อนไขที่ช่วยให้การเทรดได้สะดวกเช่น spread อาจจะต่ำลงอะไรเงี้ยลองหาเพิ่มเติมนะฮะ Exness แล้วฟังก์ชันการ Free Swap เนี่ยนะฮะอาจจะใช้แค่ได้แค่บางคู่สกุลเงินนะแต่ที่ Free Swap แบบตลอดนะฮะก็คือทองคำโตนะฮะแล้วก็หุ้นต่างประเทศดัชนีส่วนคู่เงินเนี่ยแค่บางคู่เท่านั้นไม่ทุกคู่เนาะต่อไป เอฟ บี เอส นะฮะฝากเริ่มต้นที่สิบห้าเหรียญนะฮะหรือประมาณห้าร้อยบาทประเภทบัญชีนี่มีแบบ Cent Micro นะฮะ Standard Zero Spread แล้วก็ อี ซี เอ็น นะครับมีหลากหลายบัญชีนะแล้วก็บัญชี Free Swap เนี่ยใช้ทุกคนนะครับใช้ได้ทุกคนทุกคู่สกุลเงินนะฮะในโบรกเกอร์ เอฟ บี เอส นะฮะต่อไปนะฮะ Forex for you นะฮะโบรกเกอร์ Forex for you นะฝากเริ่มต้นก็ต่ำเหมือนกันนะสิบห้าเหรียญห้าร้อยบาทก็ฝากแล้วนะครับประเภทบัญชีเนี่ยมีแบบ Cent นะฮะแล้วก็ Cent N Triple D Classic Pro เอส ที พี นะฮะเพื่อนไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะตรงนี้ผมผมไม่ได้แต่มันจะยืดยาวเกินไปนะครับบัญชี free swap เนี่ยใช้ได้ทุกคนนะแล้วก็ถือออเดอร์ไม่เกินสามวันนะคือพูดได้ง่าย free swap แค่สามวันนะวันที่สี่ก็คิดปกติโอเคนะฮะสำหรับโบรกเกอร์ Forex for you นะฮะกรีดจบไปแล้วสี่โบรกเกอร์ที่ free swap ทุกศาสนาคุณอาจจะนับถือศาสนาอิสลามศาสนาพุทธนะก็ free swap สามโบรกเกอร์สุดท้ายนะฮะเป็นโบรกเกอร์ที่ free swap เฉพาะศาสนาอิสลามเท่านั้นนะฮะอ่ะเริ่มต้นในโบรกเกอร์ที่ห้านะฮะ ไอ ซี Market นะฮะฝากเริ่มต้นที่สองร้อยเหรียญหรือประมาณ หกพัน บาทนะครับเฉพาะครั้งแรกนะฮะฝากเริ่มต้นประเภทบัญชีเนี่ยมีแบบ Standard แล้วก็ Raw Spread คือ spread ต่ำนั่นเองนะครับอ่ะบัญชี Free Swap ของโบรกเกอร์ ไอ ซี Market นะฮะใช้ได้กับเฉพาะผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามเท่านั้นนะฮะตามบัตรประชาชน ตรงนี้ผมเข้าใจว่าอาจจะเช็คตอนที่เราส่งหลักฐานยืนยันตัวตนไปนะฮะว่าตามบัตรประชาชนนับถือศาสนาอะไร แล้วก็อาจจะมีการอนุมัติไม่ผ่านหรืออันนั้นหรือเปล่าถ้าเกิดคุณไม่นับถือศาสนาอิสลามต้องเช็คกันให้ดีนะสำหรับ ไอ ซี Market นะครับต่อไป Tickmill นะฮะอาจจะนี้ฝากเริ่มต้นต่ำลงมาหน่อยที่ หนึ่งร้อย เหรียญหรือประมาณ สามพัน บาทไทยนะอันนี้อันนี้อัตราการแลกเปลี่ยนแบบ basic นะ หนึ่งดอลลาร์สามสิบ บาทนะอาจจะไม่ตรงนะอันนี้แบบมาตรฐานนะอย่าไปคิดมากนะประเภทบัญชีนะมีแบบ Pro แล้วก็คลาสสิก วี ไอ พี นะครับบัญชี Free Swap เนี่ยเหมือนเดิมนะ Free Swap ใช้ได้กับเฉพาะผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามเท่านั้นนะครับโบรกเกอร์ Tickmill เนาะศาสนาพุทธศาสนาอื่นจะไม่ได้นะครับต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับ Pepperstone นะฮะฝากเริ่มต้นที่ สิบห้า เหรียญหรือห้าร้อย บาทไทยเริ่มเทรดได้นะฮะประเภทบัญชีนะมี Standard แล้วก็ Razor นะฮะรายละเอียดไปหาดูเพิ่มเติมเองนะตรงนี้นะบัญชี Free Swap นะใช้ได้เฉพาะกับผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามเท่านั้นนะเหมือนเดิมนะบางคนอาจจะถามว่าเอ้ยเราก็เลือกแบบมันแบบโบรกเกอร์ที่ Free Swap เนี่ยได้กับทุกศาสนาไม่ดีกว่าเหรออันนี้อันนี้แล้วแต่โอเคนะอันนี้แล้วแต่เลยนะครับไม่ไม่ไม่มีใครผิดใครถูกทั้งนั้นบางคนอาจจะชอบเอ่อโบรกเกอร์ที่ชื่อว่า Tickmill แต่อยากได้บัญชีที่มันแบบ Free Swap เนี่ยคุณก็ต้องนับถืออิสลามถึงจะได้สิทธิ์ในการเข้าใช้ฟังก์ชันนี้นะมันแล้วแต่นะครับแต่ถ้าเกิดอย่างเราอยากทั่วๆไปนะแบบไม่ต้องซีเรียสมากก็สี่โบรกเกอร์แรกก็โอเคนะ Free Swap ทุกศาสนาโอเคเคลียร์นะเจ็ดโบรกเกอร์นี้นะ Free Swap หมดเงื่อนไขแตกต่างกันนะต้องดูไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมเองนะแต่ทุกโบรกเกอร์ที่ผมเอามาวันนี้เนี่ยผม research เรียบร้อยแล้วว่ามีใบอนุญาตมีช่องทางการฝากถอนได้สะดวกนะก็เลยอยากจะมาแชร์แล้วก็มีนักเรียนในคอร์สของผมเนี่ยไปใช้อยู่นะฮะเท่านั้นเองมาแชร์เลยเนี่ยบางทีเนี่ยบางคนที่เป็นมือใหม่นะแบบไปเปิดโบรกเกอร์ที่แบบว่าไม่รู้จักไม่คุ้นหน้าค่าตาผมว่าก็ต้องระวังไว้นะนะฮะวันนี้ผมมาชี้เป้าแล้วเอาเจ็ดอันเนี้ยไปอยู่ในการพิจารณาที่จะเลือกโบรกเกอร์สำหรับการฝากเงินเพราะมันเป็นเงินเรานะที่จริงผมก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับโบรกเกอร์หรือกับคุณนะผมแค่มาแชร์เฉยๆนะฮะโอเคเพราะมันก็เป็นเงินคุณนะก็ต้องดูเลือกดูโบรกเกอร์ที่ดีๆหน่อยนะเคยผ่านหูผ่านตามาบ้างบางทีเนี่ยแบบบอกมาโบรกเกอร์อะชื่ออะไรมันมันเคยมีโบรกเกอร์นี้อยู่ด้วยเหรอดูตามนี้แล้วกันแล้วก็ไป research ต่อนะฮะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะเกิดใครชอบคลิปดีๆแบบนี้นะฮะรบกวนกดไลค์กดแชร์กดถูกใจกด Subscribe ให้ผม The Forex Man ด้วยนะครับแล้วเกิดมีคอมเมนต์ ก็รบกวนพิมพ์ไว้ข้างใต้แล้วกันนะผมจะมาตอบในคำถามที่ผมตอบได้แล้วกันนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย